นายกเทศมนตรีพร้อมคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอด ลงพื้นที่สำรวจผนังเหมืองคอนกรีตเสริมเหล็ก บริเวณคอสะพานชุมชนสองแควหนึ่งหลังได้รับการร้องเรียนค่ะ
หลังมีผู้แจ้งเหตุร้องเรียนความเดือดร้อนมายังเทศบาลนครแม่สอด ทางว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอด พร้อมนายกันกันนิน รองนายกเทศมนตรี เลขานุการนายก สมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด ลงพื้นที่ยังสะพานข้างวัดดอนแก้ว ชุมชนสองแควหนึ่ง เขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด โดยมีว่าที่ร้อยตรี สมชายจาจุ๋ย หัวหน้าฝ่ายการโยธากองช่างเทศบาลนครแม่สอด ร่วมลงพื้นที่ดังกล่าว โดยทางชาวชุมชนสองแควหนึ่งและชุมชนสองแควสองได้มีการแจ้งข้อร้องเรียนถึง ผนังเหมืองคอนกรีตเสริมเหล็ก บริเวณคอสะพานชุมชนสองแควหนึ่งได้มีการเลื่อนตัวออกจากขอบคอสะพานทำให้เกิดร่องกว้าง และมีดินในบริเวณดังกล่าว ยุบลง เกรงจะเป็นอันตราย และเกิดปัญหากระทบ ปิดขวางทางน้ำไหล อาจทำให้สะพานหรือผนังเหมืองคอนกรีตเสริมเหล็ก บริเวณคอสะพานชุมชนสองแควหนึ่งเกิดการทรุดหรือพังลง ชาวชุมชนสองแควหนึ่งและชุมชนสองแควสองจึงได้แจ้งประสานร้องเรียนไปยังเทศบาลนครแม่สอด เพื่อให้ลงพื้นที่สำรวจ และทำการแก้ไขป้องกันการเกิดอันตรายต่อชีวิต และทรัพย์สินของประชาชน